ถ้าเกิดเตงลุกเขาจะให้เตงหอมแก้ม
มาจากไฟ จำไว้ก่อน
เตงเขามีอะไรให้เตงดูด้วย
อืม อะไรจะนอนพาเขาไปทำอะไร
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เตงดูดิ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะอยู่กับอุ๋มอิ๋มอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา ตีสามห้าสิบนะคะทุกคนตอนนี้พี่ทีมนอนอยู่นะทุกคนเดี๋ยวหันกล้องไปให้ดู จะเอ๋ คือคลิปนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวอิมจะมาทำเกี่ยวกับว่าจะมาแกล้งแฟนนะคะจะปลุกพี่ทีมอะ ขึ้นมาดูคลิปอาหารตอนตีสี่นะคะทุกคนว่าอิมเชื่อว่าพี่ทีมต้องหิวแน่ๆนะคะทุกคนคือแบบ จะเปิดคลิปวิดีโอที่เป็นแบบอาหารที่แบบอร่อยๆพวกอะไรแบบ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเออเอาเป็นว่าก็ฝากกดติดตามช่อง Channel ด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเริ่มแผนการกันเลยดีกว่า
อืม
เตง เตง
อืม
เตง
อืม
ตื่นมานี่แป๊บนึงดิ
อืม
เร็ว
อืม
ตื่นมาแป๊บนึง เตงเขามีอะไรให้เตงดูด้วย
อืม อะไรจะนอนปวดหัว
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว เร็ว
อืม
มาแป๊บนึง
ต้องมากวนแล้วก็จะนอนนะ
แป๊บนึง
เนี่ย
เตง ถ้าเกิดเตงลุกเขาจะให้เตงหอมแก้ม
มาจากไฟ จำไว้ก่อน แล้วเขารู้มันทำไม
มานี่มานี่มานี่
โอ้ เขาจะนอน โอ้ยเราจะมาทำอะไรตอนนี้เฮ้ยเขานั่งทำไมได้ให้เขาดูอะไรพาเขาไปทำอะไร
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เตงดูดิ อุ้ยเตงดูดิ
เธอพาเขามาเธอพาเขามาดูอะไรเนี่ย
อืม
เธอเขาอยากกินตอนนี้
อ่ะ
ตอนนี้ไปเซิร์ชกินได้ไหม
เตงเขาไม่ได้จะบอก
อ๋อ
ตอนนี้คือร้านทุกร้านมันปิดแล้วตามมาตรการกฎหมายกันหมดตอนนี้กฎหมายมันให้ปิดร้านทุกร้านเลย
แล้วเธอมาพาเขามาดูอะไรตอนนี้อุ้ย
เตงดูอะไรอีกอะ
จะจะต้องการต้องการอะไรถามจริงเองมันจะเปิดอะไรตอนนี้อุ้ยเธอมันไม่มีอะไรกินแล้วเธอจะมาเปิดทำไม
เตงดู เตงนี่นี่อันนี้เขาบอกเลยนะเพิ่มความอรรถรสในการ
เขาง่วงมาทำให้เขา
หิวอ่ะ
มาดูอะไรตอนนี้
อืม <laughs> นี่สรุปว่าแกล้งแฟนหรือว่าแกล้งตัวเองด้วยวะเนี่ย
เธอแล้วมันไม่มีของกินด้วยตอนนี้เธอ
เซเว่นก็ปิดนะทุกคน
โอ้เตงเขาไม่ดูแล้วเขาเขาหิวข้าว
ยัง
มันยังอะไรแล้วเขาจะไปกินข้าวแล้วเขาจะไปกินแล้วเขาจะนอนแล้วแล้ว
เตงเตงอยากชอบชอบกินอะไร เตงชอบกินอะไร นี่นี่เตงอันนี้ชอบไหม
เออ
อื
เต
ม
งเลิกดูแล้วไปหาอะไรกินเถอะปะคือให้เขาตื่นมาเพื่อมาดู เพื่อ
อะไรเตง เตง
อะไร ไปไหน
ต้มมาม่า ต้มมาม่า ไปเตงไป เร็ว
คือให้เขามาดู และให้เขาไปกินมาม่า เออมันมีอะไรนอกจากมาม่าไหมอะ
ทุกคนคะไม่ไหวแล้วค่ะไป
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ดิม ดิม มาม่าเปล่า มาม่าเปล่า
มาม่า
มาม่าเปล่า
มาม่าอะไรอ่ะโอ้ยเอ๊ะ
กูโดนปลุกมา
หิวไหม โอเคไป
ง่วงมากกว่า
ไป
กูง่วงมึงอะ
เอาไปไหนอะ
ไปไหนอะ
ต้มมาม่าไง
อันนี้คือไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วใช่ไหม
มีสิมีอะไรจะถ่ายสิก็นี่ไงคลิปกินมาม่าไงต้องเข้าใจนะทุกคนเพราะว่า
คืออ๋อวันนี้อยู่ในช่วงไม่มีคลิปจะลงโอ้ย
ตอนนี้ ไม่มีแต่ว่าคือร้านอาหาร
มีอะไรอะมี
ร้านอาหารมันปิดนะทุกคนเพราะว่าปกตินี่คือจะเป็นพวกเรานี่คือแบบนอนตอนเช้าตื่นตอนกลางคืนใช่ปะแล้วตอนกลางคืนแม่งแบบไม่มีร้านอาหารเปิดเลยเซเว่นก็ปิด
มีมัน แล้วเธอมาพาดูอะไรเกาหลีแล้วมาพากินมาม่ามันบ้าปะวันพาคนดูอาหารเกาหลีแล้วพาคนไปกินมาม่า
เอาเท่าที่เรามี แต่พี่เป็นเพื่อนสนิทพี่เขาพี่ก็คงต้องพอ
ดีมารสอะไรนะ
มันบัดแตง
นะอันนี้อ่ะ อืม อืม
โอ้
แต่กินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม แต่ก็มโน มโนทิพย์ คิดว่าเนี่ยคือก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำข้นๆมีเนื้อด้วยนะมีเนื้อด้วยนะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยว
เส้นนุ่มก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นนุ่ม
น่าสงสารเนาะคือทุกคนปกติอะช่วงในเวลานี้นะคะจะออกไปกินข้าวกันแล้วนะคือจะเป็นแบบร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้เซเว่นอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนแต่ว่านั่นแหละค่ะไลน์แมนก็ไม่มี เซเว่นก็ปิดร้านทุกอย่างปิด หรือว่าเราจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวดีเต็ง
ก็ดีนะ
ใช่ปะ
ซื้อมาแบบขายกินเองอ่ะ
เออทำกินเองไง
อืมไม่เปิดนะ ไปซื้อแฟรนไชส์มาก็ขายกินเอง
ไม่พูดไม่จาเลยมันกินอย่างเดียวเลยเต็ง
เหี่ยวอ่ะ
อืม
ไปทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวขอตัวไปกิน มาม่าเอ้ยไม่ใช่กินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ไปบ๊ายบาย
ว่า
สำหรับคลิปนี้
ดีเมอร์สตูดิโอ
อ๋อเล่นดิเล่นดิรอดูดินะ
พี่ทีมเล่นแทนเลย
ไปค่ะทุกคน